ไม่ให้เล่นไม่ให้เล่น
ไม่ให้เล่นโอ้เด็กโอ้เด็กน้อยโมโห
ไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นไม่ให้เล่น
เอาเด็กน้อยโมโหพ่อแล้ว
ไม่ให้เล่น
โอ้ดูแย่งดูแย่ง
ไม่ให้เล่น
ดูแย่งเอาแย่ง
ไม่ให้เล่น
โอ้แย่งแย่งแย่งสุดใจเลย
พอแล้วไม่ให้เล่นพอแล้ว
สา
พอแล้วลูก พอแล้วไม่ให้เล่น
โอ้แย่ง โอ้อะไรนี่
เหมือนเด็กเลยพี่หมู เหมือนเด็กน้อยเลยเนาะ
ดูครับ เล่นให้ได้เลย
แม่มาเร็ววันเกิดใครวันนี้ ทำบุญหน่อย
สาวน้อย
เอาสวัสดีจ้าเร็วสวย สวัสดีสวยลูกสวัสดีเสียงเร็ว สวัสดี เสียงอีกสองสามครั้งเสียง เสียงเสียง
โอ้มีสามเสียงอีก
มา
โอ้
ใส่บาตรกับ คุณแม่เร็ว
วันนี้ก็
เนี่ยมา
<laughs> เวะเวะ
เอา
ก็ วันนี้ เป็นวันเกิดนะครับของน้องsupansa
ดูยิงคนละ
ก็ใส่บาตรนะครับ
เอาพี่หมูมาใส่บาตรด้วยกัน
พี่โอไปยืนข้างนี้ก็ได้
เอา
<laughs> ดูดมดม
มันเลยครับมันจุ่มเลย
ทำนิ่งเลย
เอา สาสาใส่เลย
สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่อง
ทำบุญกับสุพรรษานะคะวัน
Family SRITHAPTHAI นะครับ
แต่น้องสุขภาพแข็งแรงนะ
เอา
สันวันเกิดนะครับ
เอาใส่บัตรเป็นห่วงลูกเนี่ย
น้อง supansa
เอา
อายุครบ <laughs> ดูหัวพ่อ
เอา
กี่ปีแล้วสุพรรษา
อายุครบ 8 ปีนะครับ
8 ปีแล้วสุพรรษา8 ปี เอาไป
ให้แม่นกใส่
ใส่บัตรโทษใส่บัตรเลย ใส่บัตรทำไมแล้วเอา
<laughs> ดูห่วง ดูห่วง โอ้ดมดมดม
เก็บเก็บ เก็บ เก็บมือเก็บ อยู่บ้านนี้ใส่เก็บ
<laughs> หอมข้าวหอมข้าว
แม่ลุงพ่อแต่ลุงพ่อเอาซอย
<laughs> โอ้หอมหอม
ได้บุญได้บุญได้บุญ
โอ้ดู
ได้บุญได้บุญเลยเอา
<laughs> หวงหวง
เอา
พรรษาอยากทำบุญนะคะ
ทำบุญทำบุญเอา
แข็งแรงแข็งแรงนะลูก
โอ้ดู เก่งมากsupansa
เอา
<laughs> รับพร <laughs>
เอา
งสาธุ
อ่
สาธุ
สาธุสาธุสาธุเสียง
าสาธุครับ
เป็นพิธีวันคล้ายวันเกิด
เร็วเสียง
เออ
ทั้งคนและก็ช้างก็ขอให้ด้วย
เสียง
เออ
ผลของบุญส่วนกุศลผลของทานที่ได้สั่งสมมาช่วยผลักดันให้
เออ
คุณโยมและช้างทั้งหลายจง มีความโชคดีและมีความ
สา
สุขกายสบายจิตปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปในทางที่ชอบประกอบในทางธรรมไม่ว่าจะเป็นปรารถนาธรรมความขอให้สมปองปรารถนาทองก็ขอให้สำเร็จปรารถนาเพชรก็ขอให้สมหมายมีความสุขมีความสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ
โดนแม่อะสา
สาเอ้ยเสียงเสียงเลยสาเด้อเสียง
สาธุ
มาเสียง เร็วเร็ว เสียง
เออ โอ้สมุนเราก็เยอะมากเลย
ตาส่งตา
ไปส่งทางเป็นเด็กวัดวันนี้ ภาษา
ตาเกิดแล้วส่งตาแล้ว
<laughs> อยากไปด้วยเหรอ <laughs> โอ้เก่งมากเลยนะสา
ตาเลย
โอ้โห ชนออกเลย อ้าวอ้าว
ตาส่งตาพอแล้วพอแล้ว
<coughs> นะ ก็วันนี้ อายุครบ8 ขวบนะครับน้องsupansa โอ้ ดีใจดีใจ ได้ใส่บาตร ดูครับ
สวัสดีครับวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องsupansaนะครับอายุครบ6อายุครบ8 ปีเต็มนะครับวันนี้นะครับน้องก็ ใส่บาตรกับพ่อกับแม่นะครับกับอาพึ่งพี่หมูนะครับผม ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระศรีรัตนตรัยคุ้มครอง หนูsupansaให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้โตวันโตคืนนะครับ ให้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกทั่วประเทศทั่วราชอาณาจักรเนาะ
ครับ
วันนี้supansaก็ใส่บาตรกับพ่อกับแม่นะครับอุทิศส่วนกุศล ให้กับพี่ฟิล์มด้วย ขอบคุณมากครับผม
โอ้กอดไปอีก <laughs> รักมาก ไปจะไปไหนนั่น
ตื่นเต้นแรง
ดู โอ้สา ดูมอง กูคนแย่งพ่อเหรอ กูคนแย่งพ่อเหรอ ดูครับ <laughs> ดูครับเบียดเขาจะเบียดนี้ออกห่างจากเรานะครับ สาวน้อย เอ้ย <laughs> ไม่พอ ดูทำแรงจัง
เบา
โอ้พ่อเจ็บนั่นน่ะ ดูครับดูครับ
ๆกอดหน่อยนะกอดหน่อยนะ
เอา
เอามากอดหน่อยนะ
หิว ไปเอาอะไรนั่น โอ้เอาจนได้โอ้เด็กกล้วยเคยใหญ่เลย โอ้ ไม่กินอีกดู ตกมัน โอ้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  อะไรนั่น ไปแล้วพ่อไปแล้วพ่อไปแล้ว เตะ อะไร โอ้โอ้ โอ้ โอ้ อะไรนี้ โอ้ไม่สนใจพ่อเลย โอ้ยหายพ่อ หายพ่อ เฮ้ย เฮ้ยหายพ่อสา สา ถอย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 อ้าวในพ่ออยู่ไหน
นู่นพ่ออยู่นู่นหนู
เออหาพ่อไม่เจอ หาพ่อไม่เจอพ่อหาย
กินข้าวหรือเปล่า
สาแน่
ไปแล้ว
อยู่นู่น
ไปแล้วไปแล้ว
มองหาพ่อไม่เจอ ตัวเองมาแต่เล่นครับ เอา
ไม่มาไม่มาเมื่อกี้
ไปแล้ว พ่อหนีพ่อหนีแล้ว โอ้ดูดูโอ้จะกดโอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ดูกดลง โอ้ ครับ
เล่นดิ
ห่วงเล่นห่วงเล่น
รถนี้ได้แหละเนาะเล่นดิ
โอ้ดูก่อน <laughs> กลัวพ่อขี่รถหนี
โอ้เล่นขับรถหนีได้เลยพ่อ
เดี๋ยวดูดูดู กอดไว้เลย
แล้วพ่อ
พ่อจะไปไหน <laughs> ดูดูดูห่วงแรงห่วงแรง เอ้ยไม่เอาไม่เอา <laughs> ดันออก เอออย่านะพ่อ โอ้ดูกอดดูอ้อนนี่จ้า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา เฮ้เฮ้ <laughs> เดี๋ยวดู <laughs> เออดูดูเออเออดูดูขาหลังก็พอขาหลัง โอ้ไม่เอาขนาดยกแค่ยกแค่โอ้ดูดึง สายตาหมู เข้าบ้านแล้วนะครับ <laughs> ไม่มีอาสมัย ดู ดมอะไร เอ้ามันทำไมดมแต่อาพึ่งคนเดียว <laughs> เอาละอาพึ่ง
โอ้ยไงอย่างอื่นนะ กับพี่โมเร็ว
วันนี้ก็เป็น วันคล้ายวันเกิดของพี่หมูแล้วก็อาพึ่งนะครับแล้วก็ของนุสา
ไปขี่มอเตอร์ไซค์บ้างคนเราปะ
ไปแล้ว
ไปขี่มอเตอร์ไซค์ต่อปะ ไปขี่มอเตอร์ไซค์ก่อน
เอื้อเอื้อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สาเอ้ย
ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ไปละไปละ
ไปไม่ฟังไม่ฟัง
โอ้โหเดี๋ยวก่อนดี
ไม่ฟัง
เออจะดื้อ <laughs> ไม่ฟังเลยครับวันนี้ ดูครับ ไม่เอาเออ อะไรเอ้ย อ่ะ โอ้โหโอ้จะติดขา โอ้นั่ง <laughs> โอ้โห <laughs>
ไม่ให้เล่นไม่ให้เล่น
ไม่ให้เล่นโอ้เด็กน้อยโมโห
ไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นไม่ให้เล่น
เอาเด็กน้อยโมโหพ่อแล้ว
ไม่ให้เล่น
โอ้ดูแย่งดูแย่ง ดูแย่งเอาแย่ง
ไม่ให้เล่น
โอ้แย่งแย่งแย่งสุดใจเลย
พอแล้วไม่ให้เล่นพอแล้ว
สา
พอแล้วลูก พอแล้วไม่ให้เล่น
โอ้แย่ง โอ้อะไรนี่
มันเด็กน้อยเลยเนาะ
ดูครับ เล่นให้ได้เลย เออ สา
มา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 เอ๊ะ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 
ที่สา
อ่า เย้ พอเดี๋ยวตี
ไม่ฟังแล้ว
หาไม่เร็วสิหาไม่เร็วนี่
เนาะเอาไม่ใช่พ่อก่อน
หาไม่เร็วสิทำไมดื้อจังฮะหามาเร็วสิ หามาเร็วนี่
โอ้ เออเออ
เออเจ็บ
เออเออเออ
เจ็บ
เออ
เจ็บ
เออ เออพ่อเจ็บแล้ว
บอกว่าอย่าเล่นอย่าเล่นนะไม่เชื่อ
เออพ่อเจ็บแล้ว
ล้มเลยเห็นไหม
เออ
โอ้ โอ้ ยเจ็บสะโพกหักแล้วเล่นไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวดูยังจะมาเล่นอีก
บอกไม่ฟังแล้วเนี่ย
โอ้ดู
ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
<laughs> ยัง
เอาไปเก็บก่อนแล้วเอาไปเก็บพอแล้วไม่เล่นแล้ว เอา
ดูไม่ฟังเลย
เดี๋ยวเราปิดคลิปกับพี่โมนะครับครับผม
อ่า
ของวันเกิดวันนี้มานั่งมาปิดคลิปเลยเร็ว นั่งลง
เออรู้อีก
นั่งลงเร็วอยู่ดิ
<laughs>
นั่งลงก่อน
อ่า
นั่งลงนั่งลงปิดคลิปคนเจ้าของวันเกิด
โอ้โห วันนี้ก็
สามท่านวันนี้
เป็นเอ้ยสา
มาเร็ว
ปิดให้เราด้วยนะ
อ่า
โอเคครับผมก็ขออวยพรอวยชัยให้พี่หมูเนาะสุขภาพแข็งแรงน้องพุ่งสุขภาพแข็งแรงน้ำร่ำรวยๆครับ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยพันษาก็ขอให้โตวันโตคืนเป็นเด็กดีของ
<laughs> สาก็ป่วนจริงๆ
พ่อแม่ FC
ดูดูก็
ของครอบครัว
อะไรแบบนี้นี่
ก็
แข็งแรงแข็งแรงนะลูก
สำหรับคลิปนี้ก็ได้ทำบุญใส่บาตรแต่เช้าเลยนะครับพวกเราเนาะ
ได้แล้วนะคะ
ก็ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผม
กดไลค์กดแชร์
<laughs>
ครับผม
ในช่อง Family สีไทยครับ
ช่อง
โอ้ยไอเซียงแก้วสังไฟด้วยนะคะ
อ้าว
ช่อง อะไรนะ
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> ครับ
ขอบคุณทุกคำอวยพรค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ